อ้าวอ้าวโดนดิโดนดิอย่างเงี้ย โดนดิโดนดิ ก็กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังรับชม อี เอ Mobile กันอยู่นะครับผมก็วันนี้อยู่ช่อง TC TIGER Control นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะผมก็จะมารีวิวนักเตะกันอีกเช่นเคยนะแต่ว่ารอบนี้นะจะเป็นนักเตะ แอล ดับเบิลยู นะครับก็คือปีกซ้ายนั่นเองนะซึ่งเป็นตัวตำนานเอ้ยเป็นตัวฮีโร่สิก็คือตำนานนั่นแหละนะครับ ก็เป็นนักเตะฮีโร่ที่ โด่งดังอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้แขวนสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้นะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นด้วยนะครับเขาคนนั้นก็คือเอเดนฮาซาร์นั่นเองนะครับถามว่าทำไมฮาซาถึงไม่ค่อยมีคนเล่นผมว่าส่วนตัวมันก็เท่าที่ดู stat มานะนี่คือผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็เอาเข้าทีมมา train นะ เท่าที่ผม ได้ไปดูมาเนี่ยคือผมคิดว่าดู stat มันมานะเอเดนฮาซาเป็นตัวที่เก่งครับแต่ว่าที่มันไม่ค่อยมีคนเล่นเพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่ามันนะอย่างเช่นว่า เลอาเวนิซิอุสซอนอะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวที่เก่งกว่าฮาซาเยอะนะคนเขาเลยไม่ใช้กันนะครับ ผมก็เลยจากการซื้อมันมานะก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะเก่งไหมนะไม่รู้ตอนนี้มีร่างที่ดีกว่าร้อยห้ายังนะน่าจะมีละมั้งหรือว่ายังไม่มีนี่ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นร่างฮีโร่แจกฟรีอะนะที่มันเป็นร่างสีชมพูอะคล้ายๆแฮมซิกอะเนี่ยคล้ายๆตัวเนี้ยแต่ว่าเป็นฮาซานะครับ น่าจะมีร่างนั้นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดู stat นะผมเม็ดส้มเทนสามสิบนะครับก็คือ โอ วี อาร์ ร้อยห้านะเม็ดส้มก็คือร้อยสิบตำแหน่งพ่วงคือ แอล เอ ครับผมพลังงานสี่ดาวครึ่งท่า skill สี่ดาวเท้าที่หน้าเท้าขวาก็คือตักเข้าในยิงปั่นโค้งได้คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งกับ playmaker นะครับนี่ถือว่า very good มากแล้วก็ skill จะเป็นที่ผมอัพนะ จะเป็นเอ่อนี่ครับผมอุ้ยอันนี้มันบังขออภัยนะครับจะเป็น วิ่งสี่แล้วก็เลี้ยงบอลหนึ่งนะครับก็คือคลาสสิกเลยนะครับแล้วก็ฝีเท้านะครับจะอยู่ที่ร้อยหกสิบเจ็ดการยิงร้อยสี่สิบเอ็ดส่งบอลร้อยยี่สิบหกเลี้ยงบอลร้อยหกสิบเจ็ดสภาพเอ้ยสภาพร่างกายเก้าสิบแล้วก็การตั้งรับห้าสิบเอ็ดนะครับขออภัยนะครับที่พูดสภาพร่างกายมาก่อนนะ โอเค stat ประมาณนี้ผมนี่คือไส้ในนะผมต้องบอกว่าผมไม่เคยเล่นฮาซามาก่อนนะเหมือนผมจะเคยซื้อมาใช้มั้งนะแต่ร่างนี้ยังไม่เคย แต่ว่าร่างนี้เป็นครั้งแรกที่ผมซื้อมาใช้นะแต่ว่าร่างอื่นเหมือนจะเคยอยู่นะน่าจะเป็นร่างฮีโร่ร้อยสองอ่ะเคยใช้อยู่ร่างนั้น แต่ร่างนั้นรู้สึกว่าเฉยๆนะไม่ค่อยเก่งนะครับมันช้าไปมั้งนะครับเดี๋ยวมาดูร่างนี้ครับร่างอัปเกรด นะนี่ไส้ในประมาณนี้นะผม ฮาซาผมว่าจะเด่นเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลว่ะนะครับเลี้ยงบอลนะฝีฝีเท้าก็เร็วอยู่นะนะครับถือว่าไวอยู่นะร้อยหกสิบขึ้นผมถือว่าไวละนะครับเพราะว่า แอล บี อาร์ บี สมัยนี้ก็ร้อยห้าสิบกว่าๆแล้วนะครับพวกอปองโซเดวี่คาฟูอะไรอย่างเงี้ย เออวิ่งประมาณนั้นแหละนะครับ มันก็จะเลี้ยงหลบยากหน่อย work rate เป็นสูงปานกลางนะครับนี่ถือว่าดีนะครับ เนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวมันดีนะแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่มีคนเล่นนะครับก็น่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกแหละนะครับตัวดีๆมันมีกว่าตัวดีตัวที่ดีๆมีกว่ามีกว่านะครับมีดีกว่าเยอะ ก็เลยไปหันใช้ตัวพวกนั้นมากกว่าฮาซาเองนะครับ แล้วก็นี้ผมก็มากับแผน สี่ สาม สาม Holding นะผมนักเตะที่ประกอบในทีมจะมีมุลเลอร์เบลมาซิซิโอเกนดูซี่มิลิน เอ่อแคปเดวิยาบาโตนี่สตามดีลอเรนโซเซนเนอร์สำรองมีคุนย่าและก็เบิร์กแคมป์นั่นเองนะประมาณนี้ทีมเรา ซึ่งผมก็จะเอาไปเล่น rank เหมือนเดิมนะเพราะคือทีมหลักนะครับเดี๋ยวไปเจอใน rank ตาแรกกันเลยนะผมไป โอเคนะผมก็ <coughs> มาอยู่ในตาที่สองนะจะเป็นหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มามามา ทีมเขาน่าจะเป็นอ้าโอ้โหบาเทนกองหลังมีตูรามฟันไดตายแล้ว ฮาซาผมจะอยู่จะไหวไหมครับเนี่ย ตาแรกเราก็เล่นไปแล้วนะผมเสมอนะครับฮาซายิงด้วยแต่ว่าเป็นลูกแบบว่า ลูกอันนี้ไปหน่อยนะครับลูกหลุดหลุดเดียวนะครับเขาเล่นกองหลังไม่ดีแต่เราก็จบได้เสมอนะครับเพราะหลังเราก็เล่นไม่ดีเหมือนกัน ฟานบาเทนเหรอ เออ เอ้ยโอ้ยตูรามตูรามเย็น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  อ้าวอ้าวโดนดิโดนดิอย่างเงี้ย โดนดิโดนดิโดนดิฮาซาเว้ยตูรามนะครับ สกัดบอลนะครับแต่บอลลอดขาตูรามไปหาฮาซาฮาซาโค้งๆครับเขายิงปั่นโค้งคมอยู่แล้วเพราะมีคุณสมบัติยิงปั่นโค้งนะครับ โอเค very good very good โอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่งไมคอนมาเอาไมคอนหลุดมาฮาซาไปดิฮาซาได้รันเวย์ อย่างนี้ซิ่งเลยไหมล่ะซิ่งเลยไหม หลบโอ้ยยิงโอ้โหติดบล็อก ถ้าไม่ติดนะน่าจะเป็นลูกที่สวยมากแล้วเฮียเคลียร์ไปไหนแล้วเนี่ย กดมั่วนะครับเน็ตน่าจะเน็ตแดงนะดูดิดูสัญลักษณ์เน็ตแดง โอเคมิลิน เออ เอ้ยไป หลบมาโอ้ยสไลด์สไลด์เฮ้ยกด tackle แรงไหมสไลด์ขอไป แทงไปดิ ฮาซา โอ้ยหลบฟานไดมาโอ้โหเจอใครวะเนี่ยเฟอร์ดุกเหรอใครวะ คือฮาซาเราอยู่นี่นะเอาดิ จ่ายไปปั้นน่ะ โอเค สับมาปั้นโค้งๆโอ้โห ใครวะน่ะ กูสิ้นยุคสมัยนะครับอันนี้เราไม่จ่ายนะเราไม่จ่ายให้ฮาซาละเปิงเลยเปิดเลยเปิงเลยคืออะไรขออภัยนะเปิงเลย ขอไปนะช่วงนี้จะลิ้นพันหน่อยนะขอไป ด็อกบาร์เอานิ่งไปละนิ่งไปละ โนเบล บัตเทน เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราได้บอลเราได้บอลรัวๆเลยครับ อ้าวฮาซายกไปดีได้ปะล่ะโดนไมคอนอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหลูกดื้อลูกดื้อเอาเรื่องดูนะครับ ดูดิ มันฉุดกระชากมาแล้วก็หนีหนีไมคอนด้วยท่ารูเล็ตนะครับท่าหมุนตัว เอาออกเกมเลยสามศูนย์คือเรียบร้อยดิอย่างเงี้ย <coughs> ยังไงการ synchronize เรียบร้อยนะครับตอนนี้เขาจะเขาจะหลุดจิตแล้วเรียบร้อย โอเคนะผมก็จบนะก็เดี๋ยวไปดูในตาต่อไปเลยนะผมบาย โอเคนะผมตาสุดท้ายตึงแน่ๆนะครับดูจากทีมนะ <coughs> โอเคนะเจอตึงแล้วเว้ย น่ากลัวนะน่ากลัว อ่านะผมทีมเราสามสามโฮดิ้ง แผนเขาเป็น สามสามโฮดิ้งเหมือนกันโอ้แผนเดียวกันเลยโอ้นักเตะเขาดีกว่าเนี่ยมีมอรินี่ด้วย ตายแล้ว โอเคนะค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น เขาไล่บอลเลยวะ ถ้าไล่บอลอย่างนี้ใจเย็นนะครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมิลิน มิลินวิ่งมาไงวะ ดูดิอยู่ดีๆมันก็วิ่งไปผมไม่ได้กดให้มันวิ่งเลยผมเห็นมันวิ่งผมก็เลยเปิดให้มันเลย แล้วสูงด้วยไง <laughs> กระโดดรับบอลก็ง่ายอย่างนี้ไม่ต้องกระโดดก็รับได้แล้วมั้ง เย้นำเขาก่อนนะผมถือว่าสร้างแรงกดดันได้ดี หรือจะไม่สะทกสะท้านเขากันแน่เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ยมาว่ะ โอ้ยโดนซัมบาต้าโอ้โห เราได้เราได้ <coughs> ขอแย่งเราโอเค ใจไปใจไปฮาซาเกมไปเฮ้ยไปเรียบร้อยหลุดแล้วฮาซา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  เฮ้ยโอ้โห ดี เค อาร์ อยู่มือว่ะ ใจใกล้ปะล่ะใจใกล้โดนนะโอ้ใจไกล ใจไกลเรามีโอกาสดักได้นะแต่น้อยแต่น้อย แล้วเขารู้มากกันนะ มูเลอร์อ๋อมิลินมิลินมิลินขึ้นโอ้ยมอรินี่มอรินี่โห มอรินี่บอกก่อนจะเปิดโดนเก็บก่อน <laughs> โอเคนะครับค่อยๆเล่นไป เชฟ อุ้ย โอ้ปั่นไปไหนแล้วหลุย ปั่นไกลไปนะมุมมันไม่ได้ <coughs> ไหลยาวเลยป่ะไหลยาวให้ฮาซา ฮาซาตอกมาหาเข้าในก่อน มาซิโซมิลิน เบล มิลินเฮ้ย เฮ้ยมิลินอีกแล้วมิลินอีกแล้ว โอ้มิลินมันตัวใหญ่อะมิลินมันตัวใหญ่เอ้ยความแข็ง <coughs> โอ้โหไม่ได้ว่ะอ้าวเราได้อะดิ ก็ดึงมิลินผมซะขนาดนั้นเอ้าเฮียเดี๋ยวก่อน โอ้ก็อวยซะเยอะเลยว่าฟาวเราเฮ้ยฟาวเขา เอ้ยจะตอกเหรอโดนดิ ดึงมิลินผมซะตัวตัวใหญ่เป็นตัวเล็กไปเลยนะครับ <coughs> หลบ มูเลอร์เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เป่าเป่าเป่าพอพอแล้วพอแล้วจานโอเค <coughs> อ๋อเหมือนเขาใช้ผมเพิ่งสังเกตนะเขาใช้เอ่อโปรไฟล์ manager ป่ะเนี่ยใช่ไหม champion manager ป่ะวะน่าจะใช่นะ เออก็แง่แหละทีมเขาสักขนาดนั้นนะนะครับ โอเค ทีมเขาอาจจะเน้น manager นะเขาอาจจะไม่เน้นเอ่อ head to head ก็ได้อันนี้เขาน่าจะมาลองดู ปัก ฟานบูซี่ เฮ้ย ปิด เฮ้ย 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 โอ้ เกือบ มีเสียวอยู่ มีเสียวอยู่นะ มันเริ่มมาจ้า มันเริ่มมาแล้วจ้า โอ้ย ซัมบอสมันยังเอาอ่ะเฮ้ยแย่งได้ดิอย่างเงี้ย เอาส่งคืนเจ้าใจเย็นเกิน นี่ขนาดเรานำนะเขาเล่นใจเย็นมาก เป็นผมใจร้อนแล้วนะครับ ใจร้อนผลักไปแล้ว เฟอร์ซี่ โอเค เฮ้ย โอ้โห นึกว่าจะผ่าน เฮ้ย ผ่านดิ โอ้โห มารินี่ ไม่ได้เอ้ย รองเท้าชมพูวิ่ง เห็นรองเท้าชมพูวิ่ง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว โอ้ย โดนลุมเยอะไป เยอะไป เยอะไปครับผมเมื่อกี้ สามตัวนู่นน่ะ มีแม็กทอมกับซัมบอต้านะ อีกตัวนึงใครไม่รู้ มาคินยอสมั้ง กินแล้วล่ะ ตั้งรับก่อน ตั้งรับก่อน อันเนี้ย โอ้ย โอ้โห โคตรคมอ่ะ โอเค โอเคนะ คุณย่าลงมาละ โอ้ฟานฟูซี่คมจัดนะ เทนยี่สิบเองเนี่ย ดูนะเลี้ยงมา ผมก็แบบไปติดดักบอลนะดีไม่เข้าสักทีนะ เขาได้โอกาสก็ปั่นเลยอย่างนี้จบ ไปแล้วตัวบักมาแล้วตัวบักมาแล้ว โอเค ไปไปวิ่งเลย วิ่งเลยคุณย่าลูกพ่อ เอาประตูมาไงอะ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 ประตูเอาออกเหรอเอาประตูออกมาเหรอโดนดิโดนดิ โกนฟีดเหรอโกนฟีดก็ไม่โดนนะผมไม่ไหวผมไม่ไว้ชีวิตบอกเลย ผมทรมาน โดโดโดเขาก็วิ่งกลับไปแล้วนะเว้ยแต่ ไม่ได้นะคุณย่ามันยิงคมไปเนาะก็เซฟไม่อยู่เลยพี่โดน อ้าวสิบนาทีเว้ยตั้งรับก็พอ เน้นได้บอลนะ เน้นจังหวะแย่ง จังหวะเข้าก็เข้านะครับ ยกเว้นเข้าพวดอันนี้อย่าอย่าเด็ดขาด แต่ถ้ามีจังหวะก็เข้าได้ ดูละ เฮ้ย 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 อ้าวโดนดิเรียบร้อย เอ้ยโอ้ย ให้คุณย่า คุณย่าตอกอ้าว ไอตัวนี้มันบั๊กเงี้ย อี พี นี้เลยว่ะเอาเรียกเรียกอีกแล้วเรียกอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเป่าไปไม่เป่าอีก เอาให้ผมทรมานใช่ไหมอ่ะได้หาซาไป เล่นเช็คหนึ่งครั้งพอโอ้ยชนปักโอเค <coughs> ได้ลูกบักนะบักของจริงอ่ะบอกเลย โอเคนะถ้าคุณย่าไม่ลงมาเนี่ยบอกเลยผมไม่มีกองหน้าไหวนะเพราะมูลเลอร์เป็นกองหน้าจบสกอร์นะไม่ใช่กองหน้าวิ่งไหวเนาะโอเค โอเคนะผมก็เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยนะผมว่าฮาซามันเก่งไหมไป โอเคนะผมมาสรุปเอเดนฮาซากันนะครับ ก็ฮาซานะผมเต็มสิบเนี่ยผมจะให้อยู่ที่แปด คะแนนนะครับถามว่าทำไมผมถึงหักไป เพราะว่า <coughs> ฮาซาเนี่ย ผมรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนนะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะบางทีมันเล่นท่าอย่างเงี้ยมันมีคุณสมบัติเหนือชั้นก็จริงเลยเอ้ย playmaker ก็จริงแต่ว่า playmaker เนี่ยมันสำหรับแบบว่าปั้นอะเป็นแกนกลางสำคัญไงแล้วคือฮาซามันไม่ได้เป็นแกนกลางครับมันยืน แอล ดับเบิลยู คือมันจะเป็นสายเปิดก็ไม่ใช่เพราะว่าเท้าที่ถนัดเปิดมันเป็นเท้านอกไงแล้ว เฮ้ยเท้าที่ถนัดเป็นเท้าในแล้วถ้าจะเปิดต้องเป็นเท้านอกก็รู้สึกว่าคุณบอล playmaker ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าสามารถส่งบอล ให้เพื่อนร่วมทีมได้นะหรือจะเอาไปเปิดบอลก็ได้นะนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับผมแนะนำให้เอาตัว อาร์ บี แอล บี ไปเปิดบอลดีกว่านะแม่นกว่าเยอะนะ เออแล้วก็ เท่าที่เล่นมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฮาซาเนี่ยหลอดสี่ดาวครึ่งเนี่ยเล่นจบเกมได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แอล เอ็ม ก็ยืนได้นะเออผมรู้สึกว่ามันก็ยืนได้ไม่ได้แย่เลยขนาดนั้นแล้วก็ความเร็วนี่จีจ้าแล้วผมความคมมีลูกปั่นลูก power shot นี้ผมลองหมดแล้วยิงใช้ได้เลยลูกเหลือลูกโหม่งอย่างเดียวนะยังโหม่งไม่ได้นะเพราะว่า ผมรู้สึกตอนที่ผม เปิดโขงใช่ไหมฮาซามันยืนริมเส้นไงผมไม่สามารถเปิดโขงให้มันได้นะก็น่าจะเกี่ยวกับแผนนะก็เกี่ยวกับนักเตะด้วยแหละนะวันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ความพลิ้วสี่ดาวก็ใช้ได้แน่นอนครับแค่สี่ดาวขึ้นอ่ะสี่ห้าดาวมันก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับเนี่ยคุณสมบัติ ใช่ในนะอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของฮาซาที่ผมมีที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะเท่าที่เล่นมาเนี่ยความดุดันแล้วก็ลูกดื้อครับลูกดื้อกับดุดันเนี่ยมีเยอะมากดุดันก็อย่างเช่นพวกเวลาแบบกองหลังเขาได้บอลเนี้ยก็ชอบวิ่งไปชนกองหลังเขาไปเอาบอล แล้วก็ลูกดื้อก็มีอย่างพวกเอ่อกองหลังเขาแบบ <coughs> ฉุดกระชากกับฮาซาใช่ไหมฮาซาก็ชอบแบบผลักกองหลังกระเด็นนะแล้วมันก็แย่งบอลไปยิงได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่นะจังหวะนี้ ก็ถือว่าเก่งมากนะฮาซานะไปลองก็ได้ผมราคาแค่สี่ร้อยกว่า เอ็ม เท่านั้นนะครับ ใครอยากหา แอล ดับเบิลยู ที่คนเล่นน้อยๆเนี่ยไปใช้ได้นะฮาซานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ไม่ส้มหนึ่งร้อยสิบนะ โอเคนะผมประมาณนี้สำหรับการรีวิวเอเดนฮาซานะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามช่อง TC TIGER CONTROL นะครับแล้วก็ส่วนคลิปหน้าเนี่ยรอดูนะว่าผมจะลงคลิปเป็นอะไรนะครับแล้วก็ถ้าถึง หนึ่งพัน sub เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ full team meta เก่าให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะครับก็ตอนนี้ดาวนักเตะอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็รอซื้ออย่างเดียวนะครับรอมันถึงแล้วก็ซื้อนะ ตอนนี้ผมมาแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม bye.